สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาของข่าวภาคค่ำประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กันแล้วนะครับ
ด้านกระทรวงอุตสาหกรรมวิเคราะห์ผลกระทบเงินบาทแข็งค่า หากอยู่ที่ระดับ ยี่สิบเก้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ จะกระทบมูลค่าส่งออกสินค้าอุตสาหกรรม ลดลงกว่า สามแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านบาท และหากแข็งค่าถึง ยี่สิบแปด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมจะลดลงถึง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณามาตรการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เพิ่มเติม โดยใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับผลจากเงินบาทที่แข็งค่าบวกกับราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้น ยังทำให้ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนมีนาคม ลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่สาม โดยผู้ประกอบการเสนอให้รัฐดูแลค่าเงินบาทให้มีเสถียรภาพ ไม่แข็งค่ากว่าประเทศคู่แข่ง ส่งเสริมการประหยัดพลังงานและใช้พลังงานทดแทน พัฒนาเทคโนโลยีคุณภาพแรงงาน รวมถึงแก้ปัญหาสินค้าเกษตรครับ อย่างไรก็ตามแม้เงินบาทที่แข็งค่า